ยุ้ยค่ะ
แพ้ค่ะ
หยกค่ะ พบกับพวกเราในรายการสาระ
สาระห้านาที
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหยกนะคะ ในรายการสาระ ห้า นาที วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ warm up warm up ก่อนวิ่งค่ะ วันนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด ท่านะคะ ท่าแรกนะคะ เราจะเริ่มจากด้านบนก่อน Arm Circle นะคะ หมุนแขนเป็นวงใหญ่ นี้ไปด้านหน้า ห้า รอบนะคะ หมุนกลับ ห้า รอบ สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราจะทำวงเล็กกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ทีนี้ก็เป็น arm swing นะคะ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ต่อไปจะเป็นขานะคะ leg swing ข้างละสิบครั้ง ไปด้านหน้าและด้านหลังนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ข้างนี้ด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราสามารถแบบหมุนแขนไปด้วย เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ อันนี้เป็นช่วงขาและต่อไปนะคะ เราก็จะมากันที่การยืดก้นแล้วก็การกระตุ้นน่องนะคะ เริ่มจากกอดเข่าเข้าหาตัว เขม่าท้องนะ ดึงเข่าแล้วกระดกปลายเท้ากระดกส้นเท้าขึ้นอย่างนี้ อ่ะ กอดเข่า แล้วก็ยืดตัวขึ้น กอดเข่า ถีบตัวขึ้นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ สาม สี่ ห้า อ่ะ สลับข้าง กอดเข่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ เป็นการกระตุ้นก้นในท่ายืนนะ เริ่มจากยืนขาเดียวแล้ว เตะไปด้านหลังนี้ อ่ะ พยายามเตะให้ขามันขึ้นสูงๆ แล้วก็ไม่ไม่เอียงข้างอย่างนี้นะคะ ให้เตะขึ้นตรงๆ อ่ะ สลับข้าง ทำข้างละห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ โอเค ต่อไปเริ่มจากท่านี้ อันนี้เรียกว่า hip circle นะคะ ให้เราดึงขามาด้านหน้าอย่างนี้ แล้วกางไปข้างหลัง เตะไป สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาข้างหน้าไปข้างๆไปข้างหลังเจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะทีนี้กลับบ้างมาข้างๆมาข้างหน้า ไปข้างหลัง มาข้างๆไปข้างหน้า ไปข้างหลังสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสุดท้ายค่ะก็ยังจะเป็นก้นอยู่อันนี้จะเป็นท่าสควอตแต่เราจะเน้นก้นในตอนสุดท้ายนะคะอ่ะ เริ่มจากสควอตลงไป แล้วตอนขึ้นให้ ดันก้นขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้หนึ่ง สอง สามตอนดันให้ขมิบก้นหนีบก้นเยอะๆนะคะ สี่สิบทีนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคค่ะเรียบร้อยทีนี้เราก็พร้อมออกวิ่งได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ็ดท่าในการ warm up นะคะอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันมีประโยชน์น่าสนใจนะคะรบกวนฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะของเราทั้ง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของ May Clinic นะคะก็ฝากสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ